สวัสดีครับ สวัสดี FC สุกูสุคนนะครับ เข้าสู่ช่องสัจจะนำโชคนะครับผมช่องที่มีแต่โชคแต่ลาภแต่ความร่ำความรวยนะครับผมก่อนอื่นผมขอกราบขอบพระคุณนะครับผม FC หลายๆนะครับเด้อที่กดติดตามกดกระดิ่งไว้ที่ไม่กดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะ กดเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะบอกคือเก่าคือเดิมนะครับผมเนาะการคำนวณตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณล่วงหน้านะครับ FC เด้อนะครับผมเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมเนาะ ครับผมคลิปนี้นะครับผมหาเลขวิ่งล่าง นะครับผมเนาะเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเลย FC ที่กดติดตามกันไว้นะครับผมจะนำสิ่งดีๆ มานำเสนอนะครับผม สิ่งใดที่มันดีมันงาม สิ่งให้มีโชคมีลาภผมก็จะได้มานำเสนอให้ FC ตลอดตลอดนะครับเนาะครับผมนี่ครับคลิป เลขงวดที่แล้วนะครับผม6สูตรลังนะครับผม นี่นะครับเขาจับบ่ถึกนะครับผม เขาเอาสูตรมาตัดบ่ถึกนะครับผมนี่ครับ เขาเอาสูตรมาตัดบ่ถึกนะครับเขาก็เลยตัดเอา2นะครับผม สูตรนี้ บ่ได้นะครับเขาก็ต้องเพิ่มสูตรเข้าอีกนะครับเพื่อที่เขาสิหาเลขล่างให้ได้แม่นที่สุดนะครับผม อันนี้คือสถิติเก่างวดที่แล้วนะครับเด้องวดที่31กรกฎาคมนะครับผม นี่นะครับเลขที่ได้ คะแนนมาสู่ขึ้น1 2 3นะครับผมเข้าบัตรไปเอา2เอา3 4มาตัดนะครับเน้นที่2นะครับเลขออก11นะครับผม ก็ถือว่า ใกล้เคียงนะครับบัดนี้ สิบ่เอาใกล้เคียงนะครับจะเอาให้ถูกเอาให้มาเลยนะครับก็เลยต้อง นั่งเหตุการณ์บ้านนักนะครับผมเพื่อที่จะได้ให้สูตรเข้าแล้วก็ ตกแต่ง สิ่งที่มันขาดหายไป นะครับผมเพื่อ FC จะได้มีโชคนะครับงวดนี้ก็จะได้ปังนะครับผม เฮ็ดเต็มความสามารถให้ด้วยใจนะครับผมเนาะสูตรทุกสูตรผมลงให้แล้วนะครับ FC ถอยหลังขึ้นไปเบิ่งนะครับเด้อนะครับผม อันนี้ผมบ่มีสูตรใหม่มา ต่อเติมนะครับผมจะเอาสูตรเก่าแต่ว่าเพียงแค่ว่า เฮาตกแต่งให้เลขความน่าจะเป็นให้มามากที่สุดนะครับผมในเทคนิคในวิชาที่เจ้าของมีนะครับผมเฮ็ดเต็มที่นะครับ อันนี้เฮาไปสูตรมาตัดบ่เข้านะครับผมนี่ตามจริงมันได้แค่นี้นะครับผม เพื่อความมั่นใจเนาะเฮาก็ไปเอา2เอา3เอา4มาตัด เลขออก11นะครับตามจริงสูตรมันอยู่นี่นะครับผม เอาไหมนะครับผมผิดก็คือว่าผิดนะครับเนาะเฮาก็ต้องเดินหน้าสู้ต่อไปนะครับเอาไหมนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดให้เบิ่งเลยนะครับผมงวดนี้ เดี๋ยวนะครับผมหาปากกานะครับผมเนาะนี่นะครับผมจะเฮ็ดให้เบิ่งใหม่เลยนะครับผม 5 6 7 8 2 8 3 0 2 3 4 2 3 4 1 2 0 1 2 1 2 3 8 9 0 นี่นะครับ ต้องเพิ่มสูตรแล้วก็ต้องไปค้นในตำรานะครับ หาสูตรที่เด่นล่างที่สุดนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับผม เก่ามี 6 นะครับ งวดนี้ใส่ 8 สูตรเลยนะครับผม นี่จะรวมพลังนะครับผม จะรวมพลังแล้วนะครับผม ว่าจะได้แบบใด 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นี่นะครับผม เดี๋ยวส่วนเลขบนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดให้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะ แบบนี้แหละครับผม งวดนี้เอาล่างไปก่อนนะครับเนาะ คลิปนี้นะครับผม จะเฮ็ดล่างให้ก่อนนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างนะครับผม ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับผม ต้องมาให้เห็นแน่นอนในงวดนี้นะครับ เฮ็ดเต็มที่เลยนะครับผม FC 1 2 3 1 มี 3 2 มี 1 2 3 4 5 6 มี 6 3 มี 1 2 3 4 มี 1 2 4 มี 2 5 มี 1 5 มี 1 6 มี 1 6 ก็มี 1 7 ก็มี 1 เอา 3 มี 1 2 3 3 มี 4 FC โทษทีนะครับเนาะ 3 มี 4 เบิ่งผิดนะครับผม 8 มี 1 2 3 8 มี 3 9 มี 1 9 มี 1 0 มี 1 2 3 อะไรเบิ่งครับ 4 แม่นบ่ ถืกบ่ 8 มี 3 บ่ครับ FC 1 2 3 8 มี 3 บ่ครับ FC ผมเบิ่งผิดบ่ แม่นบ่ครับ ผมกระตาไล่เหรอครับ FC เนาะ FC เบิ่งซอยกันนะครับเด้อตัวใดผิดตัวใดถูกก็บอกผมใต้คอมเมนต์นะครับ8มี1มี2มี3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3แม่นครับ8มี3นะครับผม นี่นะครับถูกแล้วนะครับผม นี่นะครับเราจะเอาคะแนนที่มากที่สุดนะครับผม2มี6คะแนน แล้วก็3มี เอา เนี่ยครับ3มี4คะแนนแล้วก็2แล้วก็3นะครับผม1 8 0นี่นะครับที่คะแนนมากที่สุดจะมี2ตัวนี้นะครับ2กับ3นะครับผม นี่นะครับ แต่มีคะแนนมากที่สุดก็คือ2กับ3นะครับผม คะแนนอันดับหนึ่งจะอยู่นี่นะครับ นี่นะครับคะแนนอันดับหนึ่งจะอยู่นี่ นะครับผม ใส่โลโก้จังหน่อยนะครับ นี่นะครับบานี้ ในเมื่อมี2ตัวนะครับผม ในเมื่อมี2ตัวนะครับเนาะเราก็ต้องไปหาสูตร ที่กาวา วิ่งล่างจะแม่นนะครับผม เดี๋ยวนะครับ FC เด้อผมจะเปิดเบิ่งกันนะครับ ต้องไต่ตองให้อย่างดีที่ท่วนครับผมงวดนี้ นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างแต่ว่าเพิ่นจะลงล่างนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ FC สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างนะครับนี่นะครับงวดเมื่อกี้เพิ่นลงล่างนะครับผม งวดนี้ได้ตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือสูตรมาตัดนะครับผม1กับ2นะครับผม FC จะฝ่างงนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะตัดให้เบิ่งนะครับผม นี่นะครับ1กับ2นะครับผม บานี้ ก็สิมีอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ เอามาตัดอีกนะครับผม ว่า เพื่อความมั่นใจนะครับผมว่า FC จะชัวร์นะครับ เดี๋ยวนะครับ FC ผมขออนุญาตนะครับ อ๋อ มีใส่แล้วเนาะบาด นี่นะครับ FC ก็อาจจะไล่ตาจังหน่อยนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับงวดเมื่อกี้ได้012นะครับเลขล่างนะครับผมงวดเมื่อกี้ได้012นะครับ ก็ได้มา1นะครับผม งวดนี้นะครับ2 3 4บวก1 2 3ตรงกันอยู่ที่2กับ3นะครับงวดนี้ตรงกันอยู่ที่2กับ3นะครับ ได้ซีเดอร์เป็นสูตรมาตัดนะครับผมเนาะ ตรงกันที่2กับ3นะครับ2 3นะครับ งวดนี้ผมว่าคะแนนน่าจะมาที่สุดคือตัวนี้นะครับผม นี่นะครับผม เพราะว่าสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับผมนี่ครับ ถ้าตรงกันตัวใดมาตัวนั้นนะครับผมนี่ นะครับอาจจะมุนจักน้อยนะครับ FC เด้อ ผมก็อาจจะสับสนไปแน่ก็เลยเขียนแบบอันนั้นจักน้อยนะครับมันเป็นสูตรที่คัดออกมาจากตำรานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม งวดนี้นะครับ นี่นะครับผม งวดนี้วิ่งล่างนะครับผมวิ่งล่างนะครับ นี่นะครับฟันธงไปเลยนะครับผมวิ่ง2นะครับ นี่นะครับวิ่ง2ล่างนะครับผม เพราะว่าหาสูตรมาตัดแล้วนะครับ นี่ครับงวดเมื่อกี้นี่1 2 3มานะครับงวดนี้ได้2กับ3นะครับ งวดนี้งวดเมื่อกี้บ่เข้านะครับผมนี่เป็นให้ตัวอย่างเบิ้งนะครับผมวิธีการเฮ็ด เป็นหยังคือเป็นเลขวิ่งขึ้นมานะครับจะเฮ็ดแบบนี้นะครับผม นี่คือร่วมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม2นี่คือ6แต้มนะครับ นี่นะครับ2คือ6แต้มนะครับ3คือ4แต้มนะครับผม ถ้าไผบ่มัก2เอา3ก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่า 2แน่นอนครับงวดนี้เพราะว่าแต้มสูงมากซะเหลือเกินนะครับ งวดเมื่อกี้นี่นะครับนี่นะครับ1กับ3แต้ม2กับ3แต้ม3กับ3แต้มนะครับ ก็เลยออกก็เลยมา1นะครับบาดนี้ก็นี่คือแต้มที่ซ้ำกันนะครับผมเนาะ จะอธิบายให้ FC ให้เข้าใจนะครับผมนี่คือแต้มที่ซ้ำกันนะครับ บาดนี้ก็เลยเฮ็ดยากนะครับบาดนี้ นี่ครับตัวนี้ ผมคิดว่าน่าจะบ่ยากนะครับผมในเมื่อแต้มลื่นแต้มเพิ่น เกินกัน ขอโทษขออภัยบ่ผิดบ่ถูกนะครับ FC เนาะ ผมก็สิตาลายจักหน่อยนะครับผมเนาะเบิ่งซอยกันนะครับ FC เด้อนะครับเฮ็ดเต็มที่นะครับเฮ็ดเต็มความสามารถนะครับ อันนี้คือเป็นวิ่งล่างนะครับ FC เนาะเดี๋ยว10สูตรรวมพลังบนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาลงให้นะครับผมให้แต่ต้นงวดไปเลยนะครับ นี่นะครับผมคืองวดวันที่16สิงหานะครับผม ในเมื่อ6สูตรบ่เข้า จัดไป8สูตรเลยนะครับงวดนี้ล่างนะครับผม จังใดก็ต้องมานะครับล่างวิ่ง2นะครับเด้อวิ่ง2ตัวเดียวล่างนะครับผม วิ่ง2ตัวเดียวล่างนะครับถ้าผู้ใดบ่มัก2นะครับผม3ก็ได้นะครับ เพราะว่า คะแนนเพิ่นก็ล่องลงมานะครับแต่ผมหาสูตรมาเทียบแล้วนะครับอันนี้ก็ได้1กับ2อันนี้ก็ได้2กับ3นะครับที่ตรงกันมาสู้คือ2นะครับผมก็ได้คิดว่างวดนี้2มาล่าง นะครับผม คิดว่า2มาล่างนะครับงวดนี้เนาะให้ FC พิจารณานะครับผมอันนี้เป็นเลขวิ่งล่างนะครับงวดเมื่อกี้ บ่เข้านะครับผมคะแนนซ้ำกัน1 2 3เอาสูตรมาตัดบ่ได้นะครับ เลข1มานะครับผมงวดนี้ คะแนนนี่ก็น้อยหน่อยนะครับผม คะแนน2มากที่สุดคือ6แต้มนะครับผมคะแนนมากสุดคือ6แต้มนะครับก็เลยคิดว่างวดนี้เลขวิ่ง2นะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปเลขวิ่งนะครับเด้อเลขวิ่งล่างนะครับผมหาเลขวิ่งล่างนะครับ FC เด้อ นี่นะครับ นี่ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผม เดี๋ยวผมสอนกันนี่นะครับ นี่นะครับผม วิ่ง2ล่างนะครับ FC เด้อนี่นะครับ10สูตรรวมพลัง นะครับผม ให้ FC แคปหน้าจอเก็บไว้ นะครับผมเนาะ แล้วก็จังเอาไปเทียบ กับสูตรต่างๆที่ท่านมีนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะครับผมจงประสบแต่โชคลาภความโชคดีนะครับผมฝากให้ด้วยครับเด้อสัจจะนำโชคนะครับผม ครับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม